ทำไมแต่งงานวันเดียวกันเป็นลูกบ้านซูเหมือนกันซูหวันถังได้แต่งกับมหาเศรษฐีแต่หนูต้องแต่งกับคนตาบอดหนูไม่แต่ง แต่ว่าหนูจะตายไปก่อน
อย่านะ คุณสู้รีบหาทางสิจะให้ลูกสาวสุดที่รักของเราแต่งกับคนตาบอดจริงๆเหรอ
แต่ประธานฟู่เจ้าซูหวานถังสัญญาแต่งก็ลงไว้แล้วฉันก็ทำอะไรไม่ได้รันรันอย่าทำอะไรบ้าๆลงมาก่อน
หนูไม่สนหนูจะตายเดี๋ยวนี้
อย่า
รันรันอย่านะรันรัน
ฉันยอมแลกสัญญาแต่งกับเธอ
แก พูดว่าอะไรนะ
คนตาบอดตระกูลกู้ฉันจะไปแต่งเองเธอก็ไปเป็นภรรยาเศรษฐีซะ
พูดจริงใช่ไหม
แต่สินสอดพันล้านของตระกูลกู้ฉันจะเอาไปทั้งหมด
ได้ไม่มีปัญหาเลยขอแค่เธอยอมแต่งกับคนตาบอดนั่นแทนน้อง พ่อจะให้สินเดิมอีกร้อยล้าน ฮะ
งั้น ขอบคุณนะคะพ่อ
<laughs> ก็เป็นลูกพ่อเหมือนกันพ่อก็รักลูกจริงๆฮะ
รักฉันเหรอ
อ่ะใช่
พี่ จะทิ้งมหาเศรษฐีอย่างฟู่จิ้นเหย่แล้วไปแต่งกับคนตาบอดที่ไม่รู้จักเหรอ แน่ใจเหรอว่าจะไม่เสียใจทีหลัง
ทุกคนก็พูดว่ารักฉัน สามปีก่อน แม่ฉันเพิ่งเสีย พ่อก็พาเมียน้อยกับลูกติดเข้าบ้านทันที ยังจะขายฉันแลกเงินลงทุน
ลากออกไป
ปล่อยฉันนะ
กรอกยาแล้วส่งเธอไปห้องประธานจาง
นี่แหละความรักของพ่อ
ใครกล้ายุ่งกับคนของฉัน
ฟูจินเย่โผล่มาจากไหนไม่รู้ ช่วยฉันไว้จากนรก
ฟู่จินเย่มหาเศรษฐีเมืองจริง
ฉันเจอกับคุณหนูซูที่ห้าง รักกันตั้งแต่แรกเห็น ใครกล้าแตะซูหวานถังอีกก็เท่ากับเป็นศัตรูกับฟู่กรุ๊ป ต้องตาย
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง เขาก็พูดว่ารักฉัน ยอมเอาตัวบังมีดแทนฉัน แต่ทั้งหมดนี้ ก็คือแผนหลอกทั้งนั้นฉันไม่เสียใจหรอก ฉันไม่เสียใจหรอกแต่ก่อนวันแต่ง เรื่องสลับคู่ห้ามบอกใครเด็ดขาด
ไม่ต้องห่วงนะพี่ฉันไม่พูดแน่นอน <laughs>
คุณย่า คนที่ผมรักมีแค่หลานๆคนเดียว หลานๆทั้งใจดี กล้าหาญแล้วก็ฉลาดด้วย ตำแหน่งคุณผู้หญิงฟู่ก็แค่เป้าล่อ ผมไม่อยากให้หลานๆแต่งเข้ามาก็ ผมเตรียมคนไปชิงเจ้าสาวระหว่างทางเรียบร้อยแล้ว พอยิงเสร็จผมจะพาหลานๆไปคฤหาสน์ต่างประเทศ พอตระกูลฟู่ผ่านวิกฤตแล้ว ค่อยแต่งงานกันอย่างสมเกียรติ
ที่แท้ฉันก็แค่โล่กันภัยของซูซินราน เขาสร้างกับดักขึ้นมาเอง รอให้ฉันตกหลุม แล้วค่อยทำลายฟูจินเย่ นายคิดว่าซูซินรานใจดี และกล้าหาญ แต่รู้ไหมว่า ซูซินรานทำลายครอบครัวฉัน อย่างแย่งของที่แม่ฉันทิ้งไว้ไป เอาคืนมานะ
อยากได้เหรอ งั้นก็กราบขอฉันสิ เชื่อฟังดีนี่
ถึงฉันจะรอสร้อยใหม่แล้ว แต่สุดท้ายก็เสียไปตอนที่ช่วยคน
คนคะ
ในอุบัติเหตุรถชน
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ฟูจินเย่ฉันไม่มีทางเป็นโล่กันให้ซูซินราน นายก็ไม่ต้องไปยิงเจ้าสาว ชอบความใจดีของเธอใช่ไหม งั้นฉันจะยกเธอให้เลย
เซียวเย คิดอะไรอีกล่ะ
คุณย่า ถ้าไม่ใช่เพราะหลานๆผมคงตายในอุบัติเหตุนั่นไปแล้ว ผมจะตอบแทนคุณแน่นอน ตั้งแต่ตอนนั้นผมบอกกับตัวเองว่า ถ้าเพื่อหลานๆแล้ว ผมยอมทำทุกอย่าง แม้ว่า ต้องแต่งกับซูหวานถัง
หลอกกันนี่ ที่แท้ทุกอย่างก็แค่หลอก ฮัลโหล
ถังถัง ฉันคิดถึงเธอ
ฟูจินเย่ ไหนๆก็ชอบเล่นละคร รักซูซินหลานสักขนาดนั้น งั้นเกมนี้ ฉันจะเล่นต่อกับนาย ฉันก็คิดถึงนาย
ถังถัง อย่าลืมนะ พรุ่งนี้เราต้องไปลองชุดแต่งงานกัน
โอเค
อย่าลืม พาซูซินหลาดมาด้วย เธอแต่งวันเดียวกับเธอ จะได้ลองพร้อมกัน
ที่แท้ทุกอย่างมีเบื้องหลังหมด
Happy Valentine
ไม่ว่าจะไปไหน
ลานลาน
นายก็จะหาทางให้พาซูซินด่านไปด้วยเสมอ
ได้ยินว่าเธอชอบกุหลาบสีฟ้า ฉันเลยหยิบมาให้ดอกนึงนะ
รู้ได้ยังไงว่าฉันชอบกุหลาบสีฟ้า ขอบคุณนะพี่ฟู่
รู้ใจซูซินราน ดีกว่าฉันซะอีก
พี่ฟู่รู้ได้ไงว่าฉันชอบกินพวกนี้ ทำให้ฉันโดยเฉพาะเหรอ ใช่ไหมพี่
แม่คะ
ถังถัง ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะไปหาเธอเอง
ไอเด็กบื้อเอ้ย ปากบอกว่าชอบซูซินรานแค่หลอกใช้ถังถัง แต่ดูเขาสิร้อนรนแทบตาย
สู้หลานหัง
ถ้ารักใครจริง มันปิดไม่มิดหรอก
ตกใจหมดเลย นึกว่าเป็นอะไรไปแล้ว
กลัวฉันตายแล้วจะไม่มีใครเป็นโล่กันภัยให้ซูซินรานมั้ง
ร้องไห้ทำไมใครรังแกเธอบอกฉันมาฉันจะไปจัดการให้
ถ้าเป็นนายล่ะ
จะลงโทษฉันได้เลย ฉันอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรหรอก
พี่ฟู พี่ฟู
ลาลาน
คราวก่อนฉันบอกว่าอยากได้สร้อยที่มีเส้นเดียวในโลกไม่คิดเลยว่าพี่จะลงมือทำให้ฉันโดยเฉพาะ
ทำเล่นๆน่ะเธอชอบก็ดีแล้ว
ประธานฟู่ทำไมต้องลงมือทำสร้อยเส้นนี้เองล่ะครับ มือพังหมดแล้ว
เธอบอกว่าอยากได้ของขวัญที่มีชิ้นเดียว ฉันต้องทำเอง ถึงจะคู่ควรกับเธอ
จินเย่กำลังเตรียมของขวัญให้ฉันเขาคงอยากจะเซอร์ไพรส์ฉันแน่ๆงั้นฉันก็ให้ของขวัญเขาสักชิ้น ฉันอุตส่าห์ตั้งใจเตรียมของขวัญให้เขา แต่เซอร์ไพรส์ของเขากลับให้ซูซินดานแทน
ขอบคุณนะคะพี่ฟู่ของขวัญชิ้นนี้ฉันชอบมากว่าแต่พี่คะได้ยินว่าพรุ่งนี้จะไปลองชุดแต่งงานขอไปด้วยได้ไหม
เออ
ได้เลย ถังถัง หลานหลานแต่งงานวันเดียวกับเธอลองพร้อมกันสะดวกดีพอดีฉันก็เตรียมไว้สองชุด
พอดีงั้นเหรอ วางแผนไว้นานแล้วสินะ
คุณผู้หญิงคุณหนูรอง นี่ชุดที่ประธานฟู่เตรียมไว้ให้ทั้งสองคนชุดแรกนี่ดีไซเนอร์ระดับท็อปหลายคนใช้เวลาทำตั้งสามปีส่วนชุดที่สองเป็นฝีมือดีไซเนอร์หน้าใหม่
ฉันเลือกชุดแรกค่ะ
ฉันเลือกชุดแรก ขอโทษนะพี่ไม่รู้ว่าพี่ก็ชอบ ฉันผิดเองอย่าลงโทษฉันเลย
ซูซินราน ไปเรียนหลักสูตรมายาที่ไหนมาอีกล่ะ ฝีมือการแสดงดีขึ้นเยอะฉันเคยลงโทษเธอเมื่อไหร่
พี่ อย่าพูดแบบนั้นเลย ฉันจะกราบขอโทษพี่ก็ได้นะ
พอแล้ว สุหลานถัง ทำไมถึงชอบรังแกหลานหลานบ่อย เธอเป็นน้องสาวเธอนะ
ฟูจินเย่ เราอยู่ด้วยกันสามปี ใครกันแน่ที่รังแกใครนายยังไม่รู้เหรอ
ชุดแรกไม่เหมาะกับเธอ ให้หลานหลานไปเถอะ
แต่ฉันชอบ
ฉันบอกแล้วไง ชุดนี้ไม่เหมาะกับเธอ ให้หลานๆเลย
แน่ใจเหรอ
ถังถังอย่าเป็นแบบนี้นะ ชุดที่สองเหมาะกับเธอกว่า
ก็ได้ ฉันเปลี่ยนก็ได้
ขอบคุณนะคะพี่ฟู่
คุณผู้หญิง คุณหนูรอง ฉันจะพาทั้งสองไปลองชุดแต่งงานตรงโน้น ตามฉันมาค่ะ
เธอยอมง่ายขนาดนี้เหรอเมื่อก่อนต้องมีเรื่องใหญ่แล้ว แต่ก็เธอเชื่อฟังขึ้นก็ดีเหมือนกัน
พี่ฟู่ พี่ฟู่ พี่ว่าฉันสวยไหม
สวยจ้ะ
ว้าว คุณผู้หญิงสวยมาก
สวยจริงๆ คุณผู้หญิงเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็น หนึ่งนี่แย่งซีนฉันอีกแล้ว
ฟูจินเย่ นี่เป็นครั้งแรก และครั้งสุดท้ายที่ฉันใส่ชุดแต่งงานเพื่อเธอ
ถังถังเธอใส่ชุดนี้ ก็ยังสวยอยู่ดี เกิดอะไรขึ้น
ประธานฟู่ คุณผู้หญิงแพ้ผ้าไหม
ทำไมไม่บอกฉันแต่แรกไปไปเอายามาเร็ว
ฟูจินเย่ ฉันไม่เคยบอกเธอเหรอ
นี่คือของขวัญที่ซื้อมาฝาก
คันมาก
เธอแพ้ผ้าไหมเหรอ
อืม
จากนี้ในบ้านฟู่ห้ามมีผ้าไหมอีก ขอโทษนะถังถังฉันจำผิดเองคราวหน้าฉันจะจำไว้
ไม่มีคราวหน้าแล้ว
ว่าถังว่าถัง
เอ้าพี่ฟู่
ถังถัง ไม่มีคราวหน้าอีกแล้วหมายความว่าไงอีกอาทิตย์เดียวเราก็แต่งงานกันแล้วไม่ต้องห่วงฉันจะเตรียมชุดแต่งงานที่สวยที่สุดให้
ขอโทษนะครับฉันไม่รู้ว่าพี่แพ้ผ้าไหมไม่งั้นฉันคงไม่ให้พี่เปลี่ยนชุด
ถังถัง
งี้
พี่ฟู พี่ฟู พี่ฟูช่วยฉันด้วย พี่ฟู
ฟูจินเย่ช่วยฉันด้วย
พี่ฟู
เงย
ฉันลืมไปได้ยังไง ว่าฉันก็แค่เครื่องมือที่เขาใช้เพื่อปกป้องซูซินราน
ฟูจินเย่ ตระกูลฟู่ทำให้ครอบครัวฉันพังวันนี้ฉันจะให้แกเสียคนรักไปให้แกเจ็บไปทั้งชีวิต
ฟูจินเย่
อย่านะ
ไง
ถังถัง ถังถัง ทั้งที่ฉันรักหลานหลาน แต่พอเห็นสู้หวานถังเจ็บใจมันก็เจ็บไปด้วยหมอหมอมาเร็ว
ฟูจินเย่นายให้ฉันบังมีดแทนซูซินรานเอง ร้องไห้ทำไม
ฟื้นแล้วเหรอ ถังถัง
พี่ พี่ฟื้นสักที พี่ฟู่นั่งเฝ้าเตียงพี่สามวันสามคืนแล้ว
ทำไม
พี่เป็นความผิดฉันเอง ถ้าฉันไม่อยู่ตรงนั้น พี่คงไม่เจ็บหรอก
หุบปากซะ
ถังถัง ถ้าเลือกได้ ฉันยอมโดนแทนเอง เธอรู้ไหม ตอนที่เธอหมดสติ ฉันกลัวแค่ไหน
ฟูจินเย่ ปากบอกว่ารักฉัน นี่เหรอคือความรักของเธอ น่าขยะแขยงจริงๆออกไปซะ บอกให้ออกไปไง ออกไป
พี่ฟู
หลานหลาน
พี่ฟู ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
หลานหลาน สว่านถัง จะตีฉันก็ได้ แต่ทำไมต้องทำร้ายหลานหลาน ทำเกินไปแล้วนะ
ฟูจินเย่ นายเคยช่วยชีวิตฉัน แต่ตอนนี้ให้ฉันบังมีดแทนซูซินรานชีวิตแลกชีวิต เราไม่ติดค้างกันอีกแล้ว
น่าสงสารจังหมดสติทั้งวันไม่มีใครมาเยี่ยมเลย
คุณหนูรองบ้านซูที่อยู่ห้องข้างๆแค่หัวถลอกนิดเดียวคนมาเฝ้าเต็มไปหมดคู่มั่นเธอก็ยังมา
ช้าๆหน่อย
ช่างมีความสุขที่แท้ฉันต่างหากที่เป็นคนนอก แต่เมื่อก่อน ฉันก็มีครอบครัวที่อบอุ่น
ทั้งถังกลับมาแล้ววันนี้วันเกิดลูกดูซิแม่ทำอะไรไว้บ้าง
ของโปรดทั้งนั้นเลย ขอบคุณนะคะแม่
สูฉิง ฉันเหนื่อยแทบตายดูแลบ้านหลังนี้ แต่เธอกลับไปคบกับผู้หญิงคนอื่นยังมีลูกอีกคนด้วย
อืม
ฉันจะทำยังไงดีทั้งถังจะทำยังไงดีล่ะ
พี่จ๋าพูดอะไรเนี่ย คนที่ไม่มีใครรักถึงจะเรียกว่ามือที่สาม
ใช่เลย
แม่ แม่คะ แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมแม่แม่คะตื่นสิคะแม่แม่ ฟูจินเย่ ไหนๆก็ชอบซูซินรานแล้วทั้งอ่อนโยนทั้งใจดีงั้นฉันจะรอดูวันที่นายเห็นธาตุแท้ของเธออีกสามวันก็จะถึงวันแต่ง ฉันจะได้หนีออกจากตรงนี้ ไม่มีใครรักฉัน งั้นฉันก็จะรักตัวเอง
คุณหนูซูแผลยังไม่หายดีจะรีบออกจากโรงพยาบาลได้ยังไงแถมยังไม่มีใครมารับเลย
ฉันไปเองได้ค่ะ ขอบคุณ ชุดนี้ ช่วยจัดการให้หน่อย
ได้เลยค่ะคุณหนูซู เออ
อีกแค่สองวันก็แต่งงานแล้วจะได้หลุดพ้นสักที ที่นี่ที่ไหน ฉันโดนลักพาตัว
คุณหนูใหญ่ตระกูลซูใช่ไหมได้ยินมาว่าเธอทำให้น้องสาวหมดสติไม่ฟื้นไม่รู้สึกผิดบ้างเลย วันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอให้สาสมแทนเขา เดี๋ยวอาจจะเจ็บหน่อยนะ
เป็นเขาเหรอ
แต่ว่าต้องจำบทเรียนวันนี้ไว้ให้ดี
อาจารย์บอกว่าจะคุ้มครองให้ปลอดภัยและมีความสุขฉันจะรักเธอตลอดไป
ฉันก็รักเธอ
ฟูจินเย่ เขาลักพาตัวฉันเพื่อสู่สิ้นดาน อยากจะลงโทษฉันอีก
เดี๋ยวอาจจะเจ็บหน่อยนะ แต่ว่าต้องจำบทเรียนวันนี้ไว้ให้ดี เธอทำร้ายหลานๆก่อน อย่าใจอ่อน ยังไม่พอ ลุยต่อ
ฟูจินเย่ เราจบกันจริงๆแล้ว
ขอโทษนะถังถัง ฉันพลาดไปเอง ทำให้เธอถูกลักพาตัว แต่เธอก็ทำร้ายหลานๆครั้งนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน รู้ว่าผิดแล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
อย่าโกรธเลยนะ พรุ่งนี้ก็แต่งงานกันแล้ว ฉันเตรียมของขวัญไว้ให้
อ๋อ คุณผู้หญิง นี่คือประธานฟู่ประมูลมาให้คุณโดยเฉพาะสร้อยเพชรสีน้ำเงินที่เคยเป็นของราชินียุโรปและเกาะส่วนตัวในทะเลแคริบเบียนนี่คือกรรมสิทธิ์ของเกาะและวิลล่าหลายหลังบนยอดเขา
ชอบไหมถังถัง
ชอบค่ะ ฟูจินเย่ ในงานแต่งพรุ่งนี้ ฉันก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้นะ
ของอะไร ถึงลึกลับขนาดนี้
พรุ่งนี้ นายก็จะรู้เอง
โอเค งั้นฉันจะตั้งตารอของขวัญชิ้นนี้ ขอให้ ฉันจะไม่ลืมไปทั้งชีวิต
ไม่ต้องห่วง แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับทั้งคืน ในที่สุดก็ได้แต่งงานแล้ว
คุณย่าพูดอะไรเนี่ย ผมแต่งงานกับซูหวานถังก็แค่เพื่อปกป้องหลานๆเท่านั้น ไม่ได้ตื่นเต้นสักหน่อย ผมก็แค่ ก็แค่ อยากรู้เซอร์ไพรส์ที่เขาพูดเมื่อวาน
ฟูจินเย่ พรุ่งนี้แต่งงาน ฉันก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้
ไปกัน ถือของขวัญไปรับเจ้าสาวที่บ้านซู
ครับ
ไอเด็กบื้อ ต้องพาถังถังกลับมาอย่างสมเกียรติ ทุกอย่าง ยังแก้ทัน
แม่คะ แม่ชอบพูดว่าฉันต้องแต่งกับคนที่ฉันรัก แต่ตอนนี้ฉันต้องแต่งกับคนที่ไม่รู้จัก ขอให้ฉันมีอิสระ และความสุขตลอดไป
สู้หวานถัง คนจากบ้านกู้มารับถึงหน้าบ้านแล้วเธอไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมเรื่องแต่งงานแทนรานรานน่ะ
ไม่เปลี่ยน
หนึ่งร้อยล้าน รีบออกมาใส่ชุดแต่งงานของรานรานด้วย
นี่คือของของฉัน ช่วยส่งให้บ้านกู้หน่อย
พี่จ๋าจะได้แต่งกับคนตาบอดคนนั้นแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
พูดอีกคำเดียว ฉันจะไม่เปลี่ยนแล้วนะ
พ่อครับ
อ๋ออืม
ผมมารับหวานหวานกลับบ้าน เตรียมของขวัญเล็กๆให้ท่านมีของหลานๆด้วย
โอ้ อุ้ยประธานฟู่ใส่ใจจริงๆ <laughs> มามารับไว้เลย <laughs> ประธานฟู่ชอบรันรานขนาดนี้ให้รันรานแต่งแทนซูหวานถัง เขาต้องพอใจมากแน่ <laughs> มาเลยประธานฟู่เชิญข้างในเลย
คุณซูครับ
เอ๊ะ
ผู้ชายเราสายตาไม่ดีออกไปไหนลำบากผมมารับเจ้าสาวแทน
โชคดีที่ซูหวานถังยอมเปลี่ยนตัวกับรานรานไม่งั้นชีวิตรานรานต้องพังหมดแน่ เข้ามาเถอะ เอ้าประธานฟู่มาเลยเชิญข้างใน <laughs>
สุวรรณถังบอกไว้เลยนะพี่ฟู่ต้องชอบฉันแน่ เขาแค่เกรงใจถึงไม่ทิ้งเธอ พอเขารู้ว่าคนที่แต่งกับเขาคือฉันต้องดีใจมาก
เขาต้องดีใจแทบตายเลยล่ะ
บ้านฟูกับบ้านกู้ขันหมากมาถึงหน้าบ้านแล้วรีบคลุมผ้าให้เรียบร้อย
ลูกสาวบ้านซูสองคนคนหนึ่งแต่งกับมหาเศรษฐีอีกคนแต่งกับคนตาบอดไม่ยุติธรรมเลย ฟูจินเย่ ชาตินี้ทั้งชาติ เราไม่ต้องเจอกันอีก
แปลกจัง ทำไมในใจฉันมันไม่สงบ เหมือนกำลังจะเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไป หวาถัง ไม่ใช่เธออยู่บนรถคันนั้นได้อย่างไรและฉันแต่งงานกับใคร
พี่ฟูเซอร์ไพรส์
ดอนลาน ทำไมเป็นเธอล่ะ ไม่ ผิดแล้ว ผิดไปแล้ว
พี่ฟู
ถังถัง